ผมมื้อนี้พรานปลาแดนอีสานก็สิพามาเบิ่ง ลำทวนเนาะสะพานสวนพญาแถนครับผม หลังจากที่บ่ได้มายิงปลาดนค่ายากธุรกิจ ขายของ ค่ายากตลาดครับมื้อนี้ก็สิมาเบิ่งลำทวนก็บกไปเนี่ยบกไปเลิกเติบบกไปหลายเติบครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้ว่าสิมีผลงานบ่น้ำมันบกแห้งครับก็เห็นปลาคออยู่แต่ว่าตัวบ่ใหญ่เลยบ่ยิง ติดตามเบิ่งครับผม สิเป็นสันใด ตาปลาโดน้อยก็หลายอยู่บ่อยากยิงมันน้อยโพด เดี๋ยวเบิ่งจักคราวครับผมอยากได้ปลาคอปลานิ่นแหละครับผมเฮ็ดกินก็ดีแซ่บว่า เบิ่งจักคราวครับผมครับผมส่วนมากสิมีแต่รุ่นนี้ครับมีมีแต่พวกลูกปลาโด <coughs> นี่ครับรุ่นนี้รุ่นอยู่เลาะนี่นี่นี่ ปลาโดน้อยน้อยเกินไปเฮาบ่ยิงครับผม เดี๋ยวเก็บไว้ถ้ายิงปีหน้า ให้มันใหญ่ก่อน นี่ก็อยู่ปกติก็ยิงอยู่พุ่นมอเตอร์ไซค์ก็จอดอยู่พุ่น อันนี้ก็มาย่างเบิ่งเทิงสะพานสะพานน้อยนะครับผมอยู่ข้างมิตซู เลยโรงพยาบาลมาจักหน่อยครับผม อยู่ข้างสวนพญาแถนครับผม มีสวนพญาแถนอยู่ทางนี้ วิมานพญาแถนอยู่ทางพุ่นหม่องขี้กันขากเงยแหละครับ ครับในย่างเบิ่งจักคราวครับผม เห็นแต่รุ่นน้อยครับบ่บ่ทันได้ยิงมันดอกมันน้อย ก็สิเบิ่งรุ่นตัวที่ใหญ่ๆ เบิ่งพวกปลาค่อใหญ่ คันปลาโดใหญ่ก็สิยิงอยู่ ปลานิลไปซั่นนะครับปลาสูดใหญ่ก็เห็นอยู่ แต่ปลาสูดใหญ่มันหันลองไต่น้ำมันยิงยาก ยิงเบิ่งตัวหนึ่งหันบ่ถือก นี่สิย่างเบิ่งทางพุ่น มีบัวมีหยังครับทาง ครับผมเดี๋ยวยางมึงจะเข้าครับผมครับผมก็ยิงไปแล้วครับตัวหนึ่ง มันก็อยู่เดินๆอย่างที่แหละครับพี่น้ำขางฟังเดินๆอย่างที่แหละ ปลาคอกับรุ่นใหญ่เติบครับรุ่นแกงนี่แหละ เนี่ยนะถ้าเบิ่งมันมันไหลอยู่ครับป่ามันเขามันสิเขามาลบห่มช่วง เดี๋ยวนี้ก็จักโมง สิบเอ็ดโมง ถ้าสิเบิ่งจะเข้ากับสิเมื่อแล้วล่ะ นะครับผมสิย่างโอ้ยผมไปหามอเตอร์ไซค์พุ่นแล้วก็สิเมื่อเลย ครับพอได้มาโดนครับกับพอได้ พอได้กินอยู่ ครับเดี๋ยวยางมึงจะข้าวครับผม มากับบักมาแดงเช่นเคยครับผมล่างสร้างละเพื่อหมัน ผมก็ได้ย่างขึ้นมาทั้งสะพานสะพานใหญ่เนาะครับเนาะ สะพานใหญ่สะพานรถแล่น ก็มาเจอ เอฟ ซี หลายท่านอยู่เพิ่นแวะทักทายก็ขอบคุณหลายๆครับผม ที่จำกันได้ ครับเบิ่งครับผมหาพอปลาคออีกจักหน่อยก็สิเมื่อแล้วมันหาโมงกว่าแล้ว ทั้งสะพานนี่ก็บ่ปานใด มัน ยากกับตำรวจตำราครับตำรวจยโสเนี่ยบ่คือหมู่ครับผม ยากเท่านี้เลื่อน ครับผมเบิ่งจะข้าวครับผมผมก็ได้ตัวหนึ่งนะครับเนาะ บานนี้ก็สิบอกถึงเรื่องว่าการพกพาการนำพาหนาไม้ยิงปลาเฮา ก็คือว่าคันเฮาสิไปเฮาต้องไปจั่งซี้ นี่ เราต้องพกผ้าไปแบบ ห่อผ้าไปแล้วครับ ต้องห่อผ้าไป ก็คือว่า คันเฮาบ่ห่อผ้าไปนี่เขาสิสามารถตั้งข้อหาเฮาได้คือว่า พกผ้าไปแบบเปิดเผยนะครับต้องห่อผ้าไปครับผมคลิปนี้ก็ได้ได้ปลาคอตัวหนึ่งครับ พ่อ เอฟ ซี หลายท่านมาทักทายครับก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวสิพาไปลาไปโดไงบ่ได้ไปหลายเทื่อละ ปะโดก็ได้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ